กิดการระเบิดระดับน้องๆนิวเคลียร์บอมเลยนะ มันจึงต้องเปรี้ยงเสียงลั่นเวลาฟ้าผ่าดังไหม เพราะ อะตอมเขาแตกสลายอนุภาคเขาแตกสลาย นักวิทยาศาสตร์โลกไม่รู้เรื่องหรอก เราพูดในทางวิทยาศาสตร์ทางจิตเท่านั้นใครจะว่าเราเพี้ยนก็ไม่เป็นไร แต่เราก็พูดความจริงให้ท่านฟัง สายน้ำเรืองแสงเคยเห็นไหม นี่ถ่ายได้ตอนเวลา 17:30 น.ในเวลาท้องถิ่น 5:30 น.ตอนเย็น สายน้ำเรืองแสงเคยเห็นไหม นี่ถ่ายได้ตอนเวลา 17:30 น.ในเวลาท้องถิ่น 5:30 น.ตอนเย็น แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสายที่ปลาแซลมอนชอบว่ายทวนน้ำขึ้นไปวางไข่ที่ต้นน้ำมันเป็นอุทยานแห่งชาติโกลด์สตรีมนะฮะที่เมืองวิกตอเรียในประเทศแคนาดา มันเรืองแสงอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับนี่สีเขียวนี่เรืองแสงนะครับไม่ได้ย้อมสีนะครับ พอประมาณครึ่งชั่วโมงมันก็ค่อยๆสีจางหายไปเองโดยอัตโนมัติจนกระทั่งทุกวันนี้เขายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ถามว่านี่คือผิดปกติไหมครับ ผิดปกติ ปรากฏว่าเรืองแสงแล้วปลาก็ไม่ตายกุ้งก็ยังว่ายปกติเล่นกับน้ำสีเขียวมรกตอยู่ เขาเลยไม่รู้ว่าสงสัยมันไม่เป็นพิษหรอก ถ้าเป็นพิษสัตว์พวกนั้นเซนซิทีฟมันต้องตายก่อนแต่มันมีสัญญาณเตือนแล้วใช่ไหมครับ มีสัญญาณเตือนแล้วเป็นสัญญาณเตือน ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว ไม่ดี7 มกรานะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่ไง คุณดูพิษของลูกเห็บ เห็นไหม ตัวถังในบุบบิบบูบี้หมดเลย ลูกเห็บถล่มที่มินนิโซตาลูกเท่ากับลูกเทนนิสลูกเบสบอลก้อนเท่านี้เลย ลวนหัวไปไงครับ แตก เขาไม่เคยเจอ เขาไม่เคยเจอ คนที่เจอเขาก็แปลกใจตื่นเต้น ระคนตื่นเต้น ไอ้คนที่กระจกรถแตกก็ไม่ใช่ละคนตื่นเต้นอย่างเดียวเจ็บใจด้วย <laughs> ต้องเปลี่ยนกระจกใหม่ บางคันกำลังวิ่งอยู่บนถนนครับกระจกหน้าแตกร้าวเลยครับ โดนเขาบอกโดนหินถ้าบ้านเราก็เรียกหินเขวี้ยง แต่ที่มินนิโซตาอเมริกาเนี่ยอเมริกาอีกแล้วนะ ไม่ใช่โดนหินเขวี้ยง <laughs> โดนเจ้ากรรมนายเวรซัดเอา ทำให้เสียทรัพย์ เห็นไหมครับ อยู่นอกบ้านนี่เท่าที่ดูเนี่ยปลอดภัยไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นใน พระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์จึงบอกว่าเวลาพระบิดาชำระโลกให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านปิดประตูหน้าต่างให้สนิทเพื่อป้องกันควันพิษแก๊สพิษ อยู่ในบ้านปลอดภัยที่สุดถ้าพี่ๆน้องๆเจ้ากรรมนายเวรจะห่อไปก็ให้มันห่อไปทั้งบ้านเลยกูไปด้วย <laughs> ดีกว่าไปท้าทายอยู่กลางแจ้ง นะครับ นี่ให้เห็นนะ พายุลูกเห็บเครื่องบินตกในอิหร่านมีคนตาย วันที่10เดือน1ปี11ก็อย่างน้อยก็มี11 2ตัวเลข11 2คู่ไหม มีคนตายแต่ก็มีคนรอด นี่ก็เตือนเหมือนกัน นี่ก็เตือนเหมือนกันเพราะอิหร่านเนี่ยเราไม่ได้นินทาเพื่อน ต่างประเทศนะ เขาก็ไม่ใช่ว่าสมดุลสักเท่าไหร่ใช่ไหม ก็เล่นกับนิวเคลียร์เล่นกับอะไรต่ออะไรใช่ไหม นั่นนะเขาเรียกว่ารก วัตถุเทคโนโลยี เป็นผู้ทำให้โลกรกวัตถุและเทคโนโลยี ที่จะทำให้โลกเสียสมดุล ซะด้วยซ้ำไป อ้าวนี่ก็เจ้ากรรมนายเวรช่างเทคนิคเหมือนกันไข้หวัดนกระบาดเกาหลีใต้ครั้งที่3ในรอบ2ปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เมื่อวันที่31